4ตัวโบนัส5ตัว4นัด ไม่เคยได้5ตัวนะเคยได้แค่4ตัวครับโบนัสเนี่ย4ตัวก็มีโอกาสแล้วแต่ว่า5ตัวนี้น่าจะแตกจริงๆแหละ แถว4ไว้ก่อนเลย โอ้โห เอาโอเคอุ้ยเฮ้ย เท่าไหร่วะ ตัวเพลงมา ว้าย เฮ้ย ของจริง อุ้ยไม่เคยได้ตัวแพงเต็มแผงขนาดนี้สำหรับเกมนี้นะครับ เอาไหลไปดีกำไรยับยับครับผม 50,000ถึงปะ โอ้โห50,000ไปแล้ว เกินครึ่งแสน โอ้ย จะบอกนะว่าถึงแสนเนี่ยไม่น่าจะถึงนะครับ 80,000ไป โอ้เกินโอเค 81,000เชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โคตรเอาเลยอ่ะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อทุนแค่13,000แตกมาเกือบแสนดิ งงดิ งงดิฮ่าฮ่าเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ยับเลย เอามา13,000ใช่ไหมกำไรมาประมาณ70,000นะตีไป70,000แล้วกัน ชิวจัดนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเปิดแรกไม่สำเร็จแต่เปิดที่2เจอผมไปดินะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยและติดตามเพจกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอะไรต่างๆนะครับผมเวลาแจกนะบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้จบ